ว้าว นี่เป็นสระว่ายน้ำของบ้าน Deever poolvilla นะครับ และตอนนี้เราอยู่ที่บ้าน Deever poolvilla นะครับ บ้านพักหลังนี้อยู่บริเวณสัตหีบนะครับ สามารถเดินทางไปดำน้ำที่แสมสารได้นะ สามารถไปเล่นทะเลที่ค่ายทหารได้นะครับ เป็นหาดเตยงามหาดนางรำอะไรพวกนี้นะครับ บ้าน Deever poolvilla นะครับวันธรรมดาราคาเริ่มต้น สี่พันเก้าร้อย บาทพักได้ หก ท่านนะครับ เป็นบ้านหลังเล็กขนาด สอง ห้องนอนครับ ซึ่งสระว่ายน้ำของบ้านหลังนี้ขนาดอยู่ที่ประมาณสามคูณหกเมตรเลยครับ ใครต้องการมองหาบ้านพักหลังเล็กๆแบบนี้นะครับ หลังนี้ตอบโจทย์เลย และนี่คือห้องนั่งเล่นของบ้าน Deever poolvilla นะครับ จะมีฟังก์ชันครบเลยถึงจะเป็นบ้านหลังเล็กขนาดนี้ก็ตามนะครับ นี่จะเป็นบริเวณโต๊ะพูลของบ้านหลังนี้นะครับ มีโต๊ะพูลนะครับ แล้วก็มีโซนคาราโอเกะด้วยนะครับ และบริเวณนี้นะครับจะเป็นโซนห้องนั่งเล่นของบ้านอควาเพย์พูลวิลล่านะครับ มีทีวีดิจิตอลนะครับ มีลำโพงให้ครับ มีไมค์ลอยให้นะครับ และโซฟาตรงนี้นะครับสามารถนั่งได้รวมกันเนี่ยประมาณ หกถึงแปด คนเลยนะครับ โอ้นิ่มมาก ซึ่งบริเวณนี้นะครับจะเป็นโต๊ะทานข้าวนะครับ ก็ซึ่งอยู่ติดกับห้องครัวเลย ซึ่งห้องครัวนะครับจะอยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับ สามารถเดินทะลุไปกับห้องนั่งเล่นได้ครับ โดยบ้าน Deever poolvilla นะครับจะมีทั้งหมดอยู่ สอง ห้องนอนนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำส่วนกลางหนึ่งห้องด้วยครับ นี่จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางนะครับ และนี่คือห้องนอน master นะครับของบ้าน Deever poolvilla นะครับ จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ มีเตียงขนาดหกฟุตหนึ่งเตียงนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยครับ และนี่เป็นห้องน้ำในตัวของบ้านหลังนี้ครับ โดยบ้านหลังนี้นะครับ สามารถเดินทะลุไปที่สระว่ายน้ำได้เลยนะครับ และนี่คือห้องนอนที่สองนะครับของบ้าน Deever poolvilla เดี๋ยวพาไปดูครับ ห้องนอนนี้จะเป็นเตียงห้าฟุตสองเตียงนะครับ สามารถใช้ห้องน้ำที่ห้องนั่งเล่นได้เลยครับ ซึ่งห้องน้ำก็จะอยู่ติดกันแบบนี้เลยนะครับ บ้าน Deever poolvilla นะครับ ราคาของทุกวันเนี่ยอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทพักได้ หก ท่านนะครับ ส่วนราคาวันหยุดยาวจะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทครับ ใครสนใจสามารถทักไลน์พี่หมีพูลวิลล่ามาได้เลยใต้เบอร์นี้นะครับ